สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ในช่อง PITI STUDiO นะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจะมาทำคลิปผสมเจ้านี่เลยนะครับ Golden Blue Leg นะครับ นี่ อันนี้ตัวเมียนะ นี่ตัวค่อนข้างจะแบบใหญ่นะครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าผมอยากรอให้เขาว่าลอกคราบอีกสักคราบหนึ่งแล้วค่อยผสมนะ แต่ว่า แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันไม่ยอมลอกคราบสักทีไง คือจากครั้งล่าสุดที่ลอกอะเกือบปีแล้วนะ ผมก็เลยเออ งั้นลองแบบผสมไปเลยละกัน เพราะว่าถือว่าเขาก็อาจจะแบบโตแล้วเนาะ อันนี้ก็จริงๆมันก็ถามว่าผสมได้ไหม มันก็ผสมได้แล้วครับ มันก็ไซส์ประมาณแบบสี่นิ้วได้แล้วนะ สามนิ้วครึ่ง สี่นิ้วแล้วอะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เออ ถ้างั้นก็ผสมไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ย อืม จะได้ไม่ต้องรอเนาะ แล้วก็ประจวบเหมาะว่า โอเคแบบได้ตัวผู้ที่มันเพิ่งลอกคราบมาด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลย มา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยตัวผู้ลงไปตรงนี้กัน ตัวเมียมันชอบแบบอยากจะออกนะ เอาจริงไอ้บูเลกเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ โอเค ตัวผู้ลงไปละ เห็นป่ะทุกคน รอบนี้มุมกล้องมันอาจจะแบบดูไกลหน่อยนะ อ่ะคือผมก็พยายามหามุมที่ทุกคนน่าจะแบบเห็นได้ชัดนะครับ อ่ะ สุดท้ายน่าจะต้องแบบตั้งแบบนี้แล้วแหละ อืม ประมาณนี้ อ่ะ แต่แบบตัวผู้มันไม่ยอมเดินมาทางนี้นะ อ่ะ ผมปิดอันนี้ไว้นิดนึงแล้วกัน โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตัวเมียเดินไปแล้วทุกคน เฮ้ย กินปะ เดี๋ยว เดี๋ยว ผมก็ยังระแวงมันจะกินกันอยู่ดีนะ เอา เอา ตัวผู้หนี อุ้ย ตัวผู้หนีออกมาเฉยเลย ทำไมล่ะ ทำไมตัวผู้ทำแบบนั้นล่ะ แต่คือแบบตัวผู้มันตัวเล็กมากนะทุกคนดูดิ แบบตัวแบบผอมบางมากเลยอะ คือ <laughs> คือถ้ามันโดนตัวเมียหันมาแบบกัดสักทีนะ ผมบอกเลย น่าจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าตัวมันเล็กมากอะ ใจผมอะอยากแบบให้มันเข้าไปอยู่ด้วยกันก่อนนะ เพราะแบบอันเนี้ยมันไม่ยอม มันไม่ยอมไอ้นี่เลยอะ ไม่ยอมขยับลงไป เฮ้ย ทุกคนครับ <coughs> เห็นปะ ตัวผู้มันเริ่มไอ้นี่แล้วนะ มันเริ่มเคาะแล้วนะครับ อันนี้ผมตัดไปก็ผ่านไปประมาณเกือบสิบนาทีเหมือนกันนะ ตัวผู้เนี่ยดูดูตรงปลายหลอดผมนะ ขวามือเนี่ยครับ มันเริ่มเคาะไอ้นี่แล้วนะ เคาะไอ้ตัวนวมเขาอะครับ เนี่ยตัวเมียผมไม่รู้ว่ามันใกล้ลอกคราบหรือเปล่านะ แต่ว่าผมจะเสี่ยงผสมดูนะรอบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นตัวผู้มันเคาะปะ เออผมผมหวังว่ามันมันจะแบบ มันจะโอเคนะ เพราะว่า ตัวเมียมันก็ดูไม่ ไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะเดินมาหาครับ ไอ้ตัวผู้ก็เหมือนกัน มัน อาจจะเป็นเพราะว่านวมมันเพิ่งมาด้วยหรือเปล่า มันก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยเป็นงานหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เออ แต่ว่า เนี่ยดูดิ ดูตัวผู้ดิ มันเดินเหมือนแบบ เหมือนทำอะไรไม่ค่อยเป็นอะ สัญญาณที่ดีหรือเปล่า เป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะ ทุกคนผมให้ทุกคนดูมุมนี้นะ ฝั่งนี้ก็ได้ คือผมไม่สามารถแกะมาให้ทุกคนดูได้จริงๆนะครับ เพราะว่า มันจะวิ่งออกมานะเอทั้งตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียมันชอบออกจากกล่องนะครับ ตัวเนี้ย ผมก็เลยไม่สามารถเปิดฝาได้แบบ ได้แบบเต็มที่เนาะ ทำไมมันยกขาคู่แบบนั้นวะ อือหือ เสี่ยวมันจะโดนกินจังเลย ผมจะช่วยมันยังไงอะถ้ามันโดนอะแล้วมันอยู่มุมแบบมุมลึกด้วยไง มุมนี้เหรอ อันนี้ได้ไหมแล้วแย่ แย่นี้เข้าไปเหรอ เฮ้ยแต่ตัวผู้มันเคาะอยู่นะ ตัวผู้มันมีอาการแบบเคาะเคาะอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะทุกคน เฮ้ยทุกคนเอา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  อาจอาจอาจจะได้ผลอาจจะได้ผล อาจจะได้ผลอุ้ยเรียบร้อยทุกคน เฮ้ยผมหาไฟฉายไม่เจอ เอาละ แต่ผม ผมพยายามดู หาเหลี่ยมดูอยู่นะ ไฟฉายผมหายไปไหนวะ เฮ้ย ผมไม่แน่ใจว่า ว่าตัวผู้มัน มันเสร็จหรือเปล่า ผมหยิบไฟฉายไม่ทันอะ อืม อีกรอบไหม อีกรอบไหม ขอเห็นแบบชัดๆหน่อยดิ เฮ้ย เหมือนจะอีกรอบปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่านะ อย่านะ อย่ากินนะ อุ้ย อย่า อย่า ออกมา เออ ออกมา ออกมา โอเค ตัวผู้รอดนะครับ โอเค ทุกคน ผมต้องไปดูย้อนในคลิปในโทรศัพท์อีกแหละ เพราะว่าผมไม่แน่ใจนะว่าเมื่อกี้มันจิ้มเข้าไปหรือเปล่า เออ เพราะว่า เพราะว่ามันผมมัวแต่ไปหาไฟฉายนะ เมื่อกี้ผมก็ลืมเตรียม ลืมไปว่านี่มันแบบดึกแล้ว มันกลางคืนแล้ว มันมองเห็นยากนะครับ เออ ผมก็เลย <laughs> พลาดด้วย ไม่เป็นไร ผมไปย้อนดูในคลิปเอานะครับ แล้วก็ยังไงซะผมก็ต้องผสมซ้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาผมผสมแมงมุมเงี้ย ผมอาจจะผสมแบบสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ดูโอเคอยู่ ให้เขาปรับตัวกัน แล้วก็ตัวเมียมันก็ดูแบบเออยอมให้ผสมอะไรเงี้ย ไม่ได้กินนะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้านะครับ รอบที่สองก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง อาจจะเว้นสักห้าวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปผสมเจ้า Orange Baboon นะครับ ที่เป็นรอบที่สองเหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะต่อจากตัวนี้อีกทีนึงเนาะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม